สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะสำหรับกิจกรรม skin ที่เขาแจก skin ฟรีนะคะทุกคนมันกลับมาอีกแล้วนะคะกับกิจกรรมชวนเพื่อนกลับมาเล่นนะคะ จะเป็นการเอาโค้ดเนี่ยไปเชิญเพื่อนแล้วก็จะได้ skin นะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กิจกรรมนานนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกรานะคะ จนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาเลยอ่ะเกือบวาเลนไทน์ของรางวัลนะคะ มันจะมีอยู่สี่เลเวล เลเวลที่หนึ่งก็จะเป็นพวก ฮีโร่อะไรอย่างงี้ คืออยากให้เอา Wonder Woman กับ Superman กลับมามาก อ่ะ มาดูเวลสองกันนะคะ เวลสองก็จะเป็นพวก skin heroic ของรางวัลมันก็จะยากง่ายเรียงกันไปตามเลเวลนะ ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม rov หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา rov กันค่ะ นี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตี creep เลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เวลที่สามก็จะเป็นพวก skin legend โอ้โห มีแต่ระดับตึงๆอ่ะ แนะนำว่า โอ้โห สวยทุก skin นะคะ แนะนำว่ารีบเก็บบางทีเขาก็แจกฟรีนะ <laughs> ถ้าเราแนะนำนะ แนะนำเป็น อ่าอเลนกับคีล่าอุ้ยมันขึ้นมีหมดแล้วหมดเลยอ่ะ อ่ะเรามาดูเวลสี่นะคะ เวลสี่ก็เขาบอกเวลสี่มันรับได้เลยนี่หรอ อันนี้ก็จะเป็น limited นะคะ เรายังไม่มีอะไร skin อะไรบ้าง เฮ้ยทุกคนเรายังไม่มี skin นี้ของแอสเซนกา อ่ากลับมาจ้า skin นี้นะคะ เออ ยังมียังดีที่มีให้เก็บนะ ก็สามารถช่วยเหลือเพื่อนนะทุกคน อ่าเดี๋ยวเรามาดูกฎกติกาสักเล็กสักน้อยนะคะ กฎกติกาวิธีเล่นนะคะก็คือชวนเพื่อนเพื่อได้รับของรางวัลดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ คุณสามารถรับของรางวัลได้แค่ครั้งเดียวตลอดระยะเวลาก็คือรับได้อันเดียวนะ อ่าของรางวัลเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสามนะคะ สามารถรับได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ามกรานะคะ เลเวลที่สี่สามารถรับได้ตลอดเวลา อ๋อ อ่ะ แล้วก็รายละเอียดกิจกรรมนะคะ ประมาณนี้ คือของรางวัลเราเลือกได้แค่ชิ้นเดียวนะคะ จะเป็นตัวนี้ ตามลำดับคะแนนผู้เล่นสามารถสะสมคะแนน อ่ะ เออ ถ้าเลือกแบบของเวลต่ำๆอ่ะทุกคนมันก็จะอันนี้นะ จะได้น้อยนะ คะแนนมันก็จะน้อยนะคะทุกคน เออ ประมาณนี้ มาทุกคน ระดับเราแล้วนะคะ แนะนำว่าเลือกเป็นเวลสี่ ให้เลือกเป็นแอสเซนกาแล้วกัน นี่ เอา skin นี้นะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะคำว่า ชาร์จคะแนน ปรึ้งมาอย่างนี้ละ อ๋อ นี่เราก็เลือกได้ว่าอะไร ชาร์จคะแนนหมดแล้วนะคะ คือตอนนี้ถ้าเราจะเอาอันนี้ใช่ปะ เราต้องใช้ไปทั้งหมดพันสองนะคะ เนี่ยมันก็จะ ปลดล็อกแต่ละเวลไปอย่างนี้นะทุกคน เออ ดีอยู่อ่ะ ช่วยเหลือเพื่อนนะคะ ก็คือให้เราเนี่ยคัดลอกโค้ดของเราไปนะคะ นี่ก็จะเป็นโค้ดของเรา ซึ่งถ้าเพื่อนคนไหนที่แบบ เล่นด้วยกันบ่อยๆอ่ะ แต้มมันจะน้อยนะ ใครที่แบบไม่ค่อยได้กลับมาเล่นนะ แต้มมันจะเยอะเหมือนแบบชวนเพื่อนกลับมาเล่น RV อ่ะ เราสูเราคัดลอกโค้ดโค้ดไปแล้วนะ ต้องเป็นเพื่อนกันในเกมเท่านั้นนะคะ ถึงจะใส่โค้ดได้ กดแชร์ไปก็ได้ แชร์ไปใน message ใน ไลน์ในอะไรก็ได้นะคะทุกคน ซึ่งเราสามารถช่วยเพื่อนนะคะได้วันละสองครั้งนะคะ เราก็ใส่โค้ดเชิญไปตรึ้งอ่ะพิมพ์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 ไปแบบนี้นะคะ แค่นี้แล้วก็ กดยืนยันก็จะได้ช่วยเหลือเพื่อนนะคะ ตามแต้มตรงนี้ เรามาดูก็ได้นะว่าใครที่เรารู้จักเนี่ยที่เขาจะให้แต้มเราเยอะบางคนเนี่ยเขาเก็บคะแนนได้วันเดียวก็มี แต่กิจกรรมแบบนี้นะคะ ฉันไม่อยากเอา ฉันไม่อยากทำ เออ ไม่อยากทำ <laughs> เออ เพราะว่าอะไร ไม่มีเพื่อน เออ อยากให้ RV เห็นใจสำหรับคนที่ไม่มีเพื่อนนะคะ เออ เป็นอย่างนี้ เป็นประมาณนี้นะ ก็มาลองเล่นดูกันนะคะสำหรับกิจกรรม rov ฟรีช่วงนี้นะ คือจริงๆเนี่ย ตอนนี้มันก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วแหละ เราก็จะมารับตรงนี้นะคะ กิจกรรมเช็คชื่อนะ กดเปิดไป โอ้โห มีหมดแล้วนะคะ ได้ลูกแก้วมาสักลูกหนึ่งก็ยังดี ซึ่งปีใหม่แล้วนะคะ เมื่อไหร่ลอตเตอรี่ นี่ ลอตเตอรี่ทั่วไปเขาจะเปลี่ยนของรางวัลบ้างนะ เออ เราก็รอซูมอยู่เหมือนกัน ถ้าของรางวัลมันเปลี่ยนนะคะทุกคน คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปชวนเพื่อนมารับสกินฟรีนะคะ เพื่อที่จะไม่เสียสิทธิ์ตัวเองนะคะ ไปละ บ๊ายบาย ฝากกระทืบไลค์กดติดตามด้วยเด้อ